สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน ยำร้านนี้20 บาททุกเมนูนะครับพิกัด ตลาดเทพประสิทธิ์พัทยานะครับ ร้านนี้นะครับผมน่าสนใจเลยนะครับ ดูจาก บริเวณหน้าร้านนะครับผม ไม่ต้องบอกนะครับว่าขายดีมากครับท่านผู้ชมนะครับ ลูกค้ามาถึงก็มา หยิบบัตรนะครับผมแล้ว หยิบออเดอร์นะดูเมนูนะครับได้เลยนะครับแล้วก็ เขียนนะครับผมว่าจะเอาอะไรนะครับ ทุกเมนูนี่คือ20 บาทนะ แล้วก็จะมีนะฮะที่เห็นนะครับผม น้ำยำปลาร้าแล้วก็ไม่ปลาร้านะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้โหนี่คือ แซลมอนนะฮะ นั่งรับประทานที่ ในร้านได้นะครับผมนะนี่นะฮะ ภายในร้านก็มี ที่นั่งให้นะฮะ โคตรยำ20 บาท ตลาดเคหะเทพประสิทธิ์นะครับ
แยกน้ำหรือรวมคะ แยกน้ำหมดเลยเนาะ อันนี้แยกน้ำหรือรวมคะ รวมนะ
แยกน้ำได้รวมได้นะครับ ลูกค้าเยอะมากนะฮะ
อันนี้ม.33ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ใส่เลยไหมคะ รวมถุงแต่แยกน้ำ
น่ารักสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่นะฮะ เดี๋ยวขอดูหน่อยครับ
ร้านยำ20ยินดีต้อนรับ
ร้านยำ20 บาทนะครับผมนี่ขอดูปริมาณ20 บาทนะครับ
นี่เลย
นี่เลยนะครับนี่คือ20 บาทนะ
ได้ค่ะจานละ20 บาทเลยค่ะอันนี้เป็นยำเล็บมือนาง
โอ้โห ตัวนี้เป็นยำเล็บมือนางนะครับผม20 บาทได้เยอะมาก
ยำไม่ปลาร้าค่ะ
ตัวนี้คือทางร้านนี่คือจะมี
20 บาททุกเมนูเลย
ทุก20 บาททุกเมนูนะมี น้ำยำนี่คือมี
สามน้ำยำค่ะมีน้ำยำปลาร้าซีฟู้ดไม่ปลาร้าค่ะ
อ๋อครับผมโอเคครับขอ ตามสบายเลยนะครับ นี่นะฮะแม่ค้านะครับผมน่ารักนะครับผมแวะมาอุดหนุนได้นะครับผม ที่ตลาดเคหะเทพประสิทธิ์นะครับ แม่ค้าก็จะยุ่งๆหน่อยนะครับ น้ำยำนี่คือ มี3อย่างนะฮะ เมื่อกี้ พาไปดูเดี๋ยวพาไปดูใหม่นะครับลูกค้าเยอะนะครับเต็มหน้าร้านเลย เข้าไปไม่ได้นะฮะเมื่อกี้นะครับ ร้านใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่เป็นบรรยากาศทางหน้าร้านตอนนี้นะ ลูกค้าลุมนะฮะลูกค้าเยอะมากครับ
ลูกค้าขาทอน400 บาทค่ะขอบคุณนะคะ
เขียนชื่อด้วยนะคะ เราชนะใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ160
ถ้าแบบใส่กล่องนี่คือเราใส่ยังไงขายยังไงครับตัวนี้
ค่ะใส่กล่องก็คือ5อย่างขึ้นไปก็จะใส่กล่องให้เลยค่ะ
160 บาทจ้ะ
อ๋อครับผมนี่คือถ้าเป็น5อย่างขึ้นไปนะ จะใส่กล่องให้นะครับ อันนี้รวมเลยนะ
พี่เอ็มรับข้าวโพดไหมคะ
ลูกค้าชื่อคุณวันนะคะขอบคุณค่ะ
วัตถุดิบนี่คือ คุณภาพเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับน้ำยำนี่คือมี3อย่างนะฮะ นี่นะครับผมที่เห็นใส่กล่องไปนะครับผมนะ
สแกนเรียบร้อยค่ะ
สั่ง5อย่างขึ้นไปเขาจะใส่กล่องให้นะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอดู เดี๋ยวพาดูนะครับผมนะนี่นะฮะ
ไม่ใส่หอมแดงนะ
ตัวนี้เป็น
แซลมอน40นะคะ
น้ำยำปลาร้านะครับผม ตัวนี้จะเป็นน้ำยำไม่ปลาร้านะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็น น้ำยำซีฟู้ดนะ วัตถุดิบสดใหม่เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่แหละครับลูกค้ามาถึงก็ หยิบบิลดูเมนูขีดได้เลยนะครับ
ร้านยำฝากเพจด้วยนะคะ ชื่อเพจ ยำ20เทพประสิทธิ์ค่ะ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับผมก็ฝากกดติดตามเพจทางร้านได้ด้วยนะ
ใช่ติดตามว่าเปิดวันไหนหรือว่าขายที่ไหนอะไรบ้างที่เพจได้เลย
ครับผม เราจะอัปเดตที่เพจได้ตลอดนะครับผม
ออเดอร์ได้นะคะออเดอร์ในเพจได้เลยมีบริการจัด
อ๋อคือสั่งออเดอร์ผ่านเพจได้เลยใช่ไหมครับอ๋อครับผม นี่นะฮะใครที่ จะมากินยำร้านนี้นะครับผมนะแล้วก็ สั่งมาทางเพจได้เลยนะแล้วก็มารับนะครับ แล้วก็ติดตามข่าวสารทางร้านได้นะเขาจะอัปเดต ร้านที่เพจตลอดนะครับผมเพจ ยำ20 บาทนะฮะเทพประสิทธิ์นะครับผม นี่นะแม่ค้าน่ารักนะครับท่านผู้ชมนะครับ ขายดีมากนะฮะนี่นะให้ดูจากบรรยากาศนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นทางหน้าร้านแล้วก็ภายในร้านนะครับ ยำ20 บาทนี่คือไม่แพงนะครับผมได้กินแบบ ของวัตถุดิบคือนี่สดใหม่นะครับแน่นๆเลยนะครับ นี่น้ำยำนี่คือทีเด็ดเลยนะครับเรียกได้เลยนะ น้ำยำซีฟู้ดน้ำยำปลาร้าไม่ปลาร้าด้วยนะครับ
20 จากร้านเจ๊ดวงทุกเมนู 20 บาททุกเมนู มันเป็นใครกิน
20 บาททุกเมนู ทีเด็ดจริงครับ ทางร้านนี่คือ สวัสดิการเข้าร่วมโครงการนี่คือทุกอย่างเลยนะครับนะ ก็มาใช้ได้นะครับ นี่นะตัวนี้เป็น ปูม้านะครับผมที่แกะไว้แล้วนะ สดใหม่เลยนะครับ
หนู ว่าเอาปูม้าแล้วก็กุ้ง แล้วก็ปูอัดสามอย่าง ไม่เปลี่ยน หาไม่เจอ
ด้านนี้เขาจะเอามาลวกอยู่ด้านนี้นะฮะ โอ้โหร้านยำอะไรเอ่ยขายดีมาก แซลมอนนะฮะ สีสวยเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนะตัวนี้เป็น แมงกะพรุนนะฮะต้องลองนะยำแมงกะพรุนนะฮะ ใครไม่เคยกินต้องมาลองนะครับ เป็นหอยนางรมนะฮะนี่นะฮะ ตัวนี้เป็นอะไรครับเนี่ย พริกเผาปะ พริกเผานะฮะ ถ้าสั่ง5อย่างขึ้นไปเขาจะ ใส่กล่องให้นะครับผม ทีเด็ดมากครับร้านนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ฝาก กดติดตามกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับช่องตะลอนถ่ายคลิปนะครับผม ก็มาเก็บบรรยากาศร้านยำแซ่บๆให้ดูแบบนี้นะฮะ ร้านนี้ก็เป็น ร้านยำน่าสนใจเลยนะครับที่ ตลาดเคหะเทพประสิทธิ์นะครับผมพัทยานะฮะ ขายดีมากครับร้านนี้นะฮะ วัตถุดิบนี่คือแน่นสดใหม่เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมตะลอนต้องลอง นี่ครับสั่ง รับ ไปทานที่บ้านได้แล้วก็รับประทานที่ด้านในได้นะครับทางในร้านนะมี โต๊ะให้นั่งนะครับ โอ้โหนี่ขอดูหน่อยครับชุดนี้เท่าไหร่เอ่ย100 เดียวนะโอ้โหครับผมสุดยอดครับ นี่เป็นน้ำยำซีฟู้ดนะครับ เนี่ยชุดนี้นะครับผมนะ ถ้า 5 อย่างขึ้นไปก็จะใส่กล่องให้นะครับ กล่องนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย กี่อย่างเอ่ย
หลายอย่างค่ะเกือบ200
เก็บ200เลยนะกล่องนี้นะ เขาจะคิดเป็นอย่างละ20 บาทนะครับ ตัวนี้ลูกค้าน่าจะสั่งแบบรวมเลยนะครับ โอ้โห ชุดนี้ลูกค้าสั่งแบบ จุกๆเลยนะครับนี่นะฮะ กล่องนี้เก็บ200 บาทนะครับผม หอยแครงนะฮะ ตัวนี้เป็นไข่หมึกนะครับ ไข่เยี่ยวม้าไข่แดงนะฮะ ตัวนี้เป็นคอหมูย่างนะ โอเคนะครับคลิปนี้นะครับผมตลอนถ่ายคลิปก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตลอนถ่ายคลิปด้วยนะครับก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับร้านนี้นะ ยำร้านนี้20 บาททุกเมนูนะครับผม ตลาดเคหะเทพประสิทธิ์นะครับ